สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับบ่าวน้อยอีกครั้งเนาะอันหลายคนก็คือจะรู้จักเมื่อมาเวียงจันทน์เนาะเป็นของต้อนของฝากนั่นก็คือหนังหนังที่มีชื่อเสียงของนครหลวงเวียงจันทน์นั่นก็คือหนังเขตสารคำเนาะมื้อนี้บ่าวน้อยก็มีโอกาสได้มาทางสารคำแล้วก็สิมาเลาะถามเบิ่งสอบถามเรื่องแม่ของแม่ค้าว่าเออเป็นจั่งใดเพิ่นยังขายดีบ่เอาเป็นว่าติดตามบ่าวน้อยไปพร้อมๆเนาะเนาะพี่น้องนี่นี่ก็แม่นเพิ่นเฮ็ดหลายรูปแบบหนังนี่ก็สิแม่นเป็นเส้นเส้นเอ็นบ่หนังที่เพิ่นซอยเป็นธงเนาะอันเพิ่นเขตนี้เพิ่นขายหนังมาเป็นเวลาโดนแล้วเนาะตั้งแต่บ่าวน้อย <coughs> บ่าวน้อยมาอยู่นครหลวงก็เกือบสามสิบปีก็เห็นเห็นเพิ่นขายแล้วหนังนี่เพิ่นว่าเป็นหนังที่แซ่บและเป็นเอกลักษณ์ของนครหลวงอ่าอันพี่น้องต่างแขวงที่มาจากห่างไกลไทยทางอื่นก็เพิ่นซื้อเอาหนังนี่แหละไปต่อสบายดีจะได้มื้อนี้ขายดีอยู่บ่
ก็พอไปพอมา
อ๋อโลเท่าไรแหละเดี๋ยวนี้หนังฮะ
ห้าสิบ
โลห้าสิบอืมนี่แม่นบ่โลห้าสิบตัวนี้แล้วประเภทนี้เด้ซั่น
อันละสิบอันละสิบพัน
มัดละสิบโอ้พี่น้องเพิ่นขายเป็นมัดละสิบตัวนี้เนาะนี่มัดละสิบตัวนี้ก็ขี้ลายลงมาหน่อยหน่อยนึงเพิ่นก็ขายถูกลงประเภทนี้เด้สามสิบเพิ่นก็ขายเป็นโลเนาะโอเคนี่ก็คือแม่ค้าเพิ่นเนาะจะมีหลายร้านเอาเป็นว่าตามมาหน่อยไปเนาะโอ้นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตองเป็นเป็นชิ้นตองพี่น้องชิ้นตองตัวนี้หนังเป็นซอยแล้วเนาะซอยซอยเนาะพี่น้องถือว่าเพิ่นเฮ็ดหลายรูปแบบนอกจากมีหนังก็ยังมีเอ็นตองเอ็นเหลืองเขียบหมูก็มีตัวนี้ตัวนี้แม่นเอ็นเหลือง ตัวนี้ถุงเท่าใดแม่ค้า ถุงห้าสิบเนาะพี่น้องร้านหนึ่งโอ้แมงวันแมงวันหลายได้พี่น้องโอ้ร้านนี้หนังงามหลายงาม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 มีแต่ตอนมันใหญ่ๆเป็นตาแซ่บพี่น้องโลโลเท่าใด
โลห้าสิบ
โลห้าสิบตัวนี้เด้
โลสี่สิบ
โลสี่สิบอืมแม่ค้ามาขายอยู่นี่โดนแล้วบ่
โอ้ยได้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วอืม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 ตั้งตั้งตั้งแต่โลเท่าใดพู้น
โลเซาห้าพัน
ตั้งแต่โลซาวห้าพี่น้องนี่ที่สิบกว่าปีมานี่ก็ขึ้นโลห้าสิบแล้วเนาะอืมโอ้ร้านนี้เพิ่นกำลังกำลังใส่ถุงให้ลูกค้ามื้อหนึ่งเฉลี่ยเราขายได้ประมาณจักกิโล
ถ้าขายหน้าร้านก็สิบปลายเช้า
ฮะ
เช้าโล
ประมาณซาวโล
แม่น
สูงสุด
ค่าส่งน่ะห้า
สูงสุด อ๋อส่งต่างหากคิดว่าช่วงช่วงใดที่ว่าเราได้ขายหลายกว่าหมู่หนัง
ยามหนาวอากาศหนาว
อืมนะพี่น้องตัวนี้นี่ลูกค้าสั่งบ่
แม่น
โอ้พี่น้องนี่เพิ่นกำมีออเดอร์เข้ามาเพิ่นกำลังจัดส่งให้ลูกค้าโลห้าสิบหนังเราไปรับมาแต่ไส
มาแต่โรงงาน
โรงโรงงานหยังเกาะโรงงานดอนดูพี่น้องหนังนี่เพิ่นเพิ่นไปรับมาแต่โรงงานดอนดูถือว่าถือว่าเป็นโรงงานใหญ่เป็นโรงงานฆ่าสัตว์บ่าวน้อยก็เคยได้ยินอยู่เนาะเป็นโรงงานฆ่าสัตว์ดอนดูเป็นโรงงานใหญ่มีความสะอาดได้มาตรฐานโดยโดยเนาะอันนี้เราเราเอิ้นว่าหยังประเภทนี้
ปอด
ปอดโอ้พี่น้องปอดเพิ่นเพิ่นขายแนวใดปอดนี่
สี่มันห้าสิบพัน
เพิ่นขายเป็นมัดสี่มัดห้าสิบพันตกมัดละสิบ สิบประมาณสิบสองพันเนาะต้นต้นนี้เป็นโอเคครับหนังเป็นแปรรูปเนาะพี่น้องมีซี้นนำเป็นซี้นต่องซี้นต่องหนังมีหลายประเภทหลายเกรดหลายราคาพี่น้องตัวงามแหน่เพิ่นก็ขายราคาแพงแหน่ตัวนี้ก็คือสิแม่นห้าสิบตัวนี้ก็ราคาลดลงมาก็สิแม่นพวกนี้ขายเป็นกิโล เฮาบ่พบปัญหาละติบัดนี้ ที่ว่า เอ็นเหลืองแม่นเอ็นแม่นบ่ตัวนี้
เห็นเหลืองอยู่เห็นก้านคอ
อ๋อ เนาะพี่น้อง หนัง <coughs> มีหนังตอน หนังขูดแบบที่เพิ่นซอยเป็นตอนแล้วแล้วก็ยังเป็นเส้นเนาะพี่น้อง
ทอดอันนั้นน่ะ
อ่าหนังทอดเพิ่นเอิ้น
หนัง
อ่า ถุงเท่าใดนี่
ห้าสิบพัน
ถุงห้าสิบ ตัวนี้ก็ห้าสิบบ่
แม่นแม่น
โอ้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดถุงละห้าสิบพัน แบบตัดเป็นตอนแล้วก็แบบเป็นเส้น ราคาเดียวกัน ตัวนี้ก็ห้าสิบบ่หรือราคาหนึ่งอีก
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันพี่น้องตัวนี้เป็นหนังที่ว่าเพิ่นจี่ จี่แล้วขูดแล้ว เราต้อง
แช่น้ำอันนั้นน่ะแช่น้ำแล้วก็ออมเลย
อืมแช่น้ำออมเลยเนาะ
กิโลกิ
อืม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 
มันก็ตัวนั้น
ถือว่าถือว่าเพิ่นเพิ่นเผาเพิ่นขูด
ตัวนั้นแช่น้ำแล้วก็ทอด
แล้ว อืมอืมอืมตัวนี้แช่น้ำทอด
ประมาณสิบ
เนาะ เพิ่นก็บอกวิธีกินอีกเนาะยันบางคนก็บ่ฮู้ กินแนวใดเคยเคยซื้อแต่หนังประเภทเส้นไปจี่ อันนี้เพิ่นก็มีแปรหอกแปรรูปหลายอย่างโอเค
พี่น้อง ระหว่างบ่าวน้อยพวมถ่ายทำอยู่ที่ร้านขายหนังนั้น บังเอิญได้พบเห็นอ้ายฮักผู้หนึ่ง ซึ่งบ่ได้เห็นกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตะหน่อยบ่าวน้อยเข้าไปทักทายเพิ่นเนาะ
นี่เนาะเราก็ได้พบพบอ้ายฮักอีกผู้หนึ่งเนาะ
<laughs> เจ้า
อยู่อยู่ร้านขายหนังเนาะอ้ายอ้ายมีหยังสิฝากแหน่เดี๋ยวนี้
เจ้า ฟ้า
ฝากท่านผู้ชม
อ๋อ
บ่เห็นดน
บ่เห็นดนอ่าเดี๋ยวนี้ก็มีแต่
โดย ฝากฮักฝากแพงกัน
ไป ไปป่าคือเก่าเขาแหละฮะก็มาจากป่าไปเสด็จเวียดนาม
อ๋อยังอยู่ โดย
แล้วก็เอาหมู่มานำเอาสร้างเก่งชัยนาทเพิ่นไปนำ
โดย โดยโดยฝากผลงานแหน่อ้ายผลงานมีหยังแหน่
อ่า สวย อ่าผลงานตอนนี้ก็
ทาง YouTube ทางหยังมี
ก็จะให้ติดตามโจ Discovery กับโจเด็ดจำปา จะมีไฮไลท์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเนาะต่างๆของประเทศเราเขา
โอเคโอเคโอเคนี่ก็คือ
เออสุดยอดเลยแหละ เจ้า
อ้ายเพิ่นเนาะเอาขอบใจอ้ายหลายๆโดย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 อยู่ดีมีแรงโดย
เจ้า เจ้าขอบใจด้วยกันโชคดีโชคดีโชคดีบ่เห็นกันหลายหลายเดือนเติบด้วยนี่
โดยโดยโดยโอเค
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า
ท้ายสุดนี้บ่าวน้อยก็ขอขอบใจ เอฟ ซี และพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทั้งภายในและต่างประเทศ พี่น้องลาวไทยสองฝั่งโขง ที่กดติดตามและให้กำลังใจบ่าวน้อยมาตลอด พบกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือคลิปหน้า ว่าบ่าวน้อยจะไปจุดใดนั้น คอยติดตามเบิ่ง บ๊ายบาย